ที่ตัดสินใจเลือกซื้อบ้านในโครงการของ Citypark Sakaeo เนี่ยก็คือหนึ่งคือความมีชื่อเสียงของเขา คือเรามาอยู่สระแก้วอ่ะก็คือเขามีโครงการหนึ่งโครงการสองและนี่เป็นโครงการที่สามของเขาทำให้เราแบบมั่นใจว่าเอออย่างน้อยคือประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาสองโครงการเนี่ยมันน่าจะมาพัฒนาและปรับปรุงโครงการที่สามได้ค่อนข้างจะ perfect ละ นอกจากชื่อเสียงแล้วเราได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศภายในบ้านจริงๆ ก็คือค่อนข้างจะถูกใจ วาง space การใช้งานได้ลงตัวกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเราจริงๆ คือไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปสำหรับที่เราเลือกซื้อนี่คือสองคน
สองคนใช่
เอ่อ ก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อที่นี่แล้วคือบรรยากาศทำเลรอบๆอะค่ะทำเลที่ตั้งก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่เราเลือกซื้อที่นี่
เพราะมัน
ทีนี้ก็คือพอเกิดโครงสร้างโครงการสามเนี่ยก็เลยลองโทรมาติดต่อสอบถาม ก็ได้พูดคุยกับน้องเซลก็คือค่อนข้างจะน่ารักก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะพูดจาเพราะเราก็เลยตัดสินใจลองเข้ามาดูสถานที่จริง มันก็ประทับใจตรงที่ว่ารูปแบบบ้าน space การจัดวางที่อยู่อาศัยอะค่ะมันสอดคล้องกับการดำรงชีวิตประจำวัน คือมันไม่ไม่เล็กจนเกินไปในราคานี้พี่ว่ามันก็เหมาะสมนะ แล้วด้วยทำเลที่ตั้ง คือสรุปแล้วรวมๆหลาย ๆ อย่างสำหรับพี่แล้วก็คือประทับใจตั้งแต่ เดินผ่านก็คือพนักงานขายเลย พนักงานขายของพี่แล้วก็บริการหลังการขายพี่ก็มีความเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถที่จะแบบดูแลบริการหลังการขายให้พวกเราได้ดีค่ะ ก็เลยเลือกโครงการนี้ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็รู้สึก สนุกแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนไม่ว่าตั้งแต่เซลล์น้องๆที่ชวนที่มา แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนทีมงานช่างแต่งหน้า
อืม
ทีมงานให้สัมภาษณ์แล้วก็สถานที่จัดฉากตากล้อง
ตากล้อง เออ
ถามว่าเขินไหมก็เขิน
ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นแหละ แล้วก็มันเป็นกิจกรรมที่เราคิดว่ามันมีส่วนร่วมกับ City Park ส่วนร่วมกับทุกคนที่อยู่ในโครงการนะคะ
ก็หมู่บ้านเราอะแหละ
อืมก็ดีใจที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้มาร่วมสนุกด้วยกัน
จ้ะอาหารอร่อยครับวันนี้ <laughs> กินเกือบทุกอย่าง